ทักไทยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะตอนนี้กะเป็นเวลา,างามนังแรกนะทุกคนค่อยกัะสิพาทุกคนไปลินแกงไปเบิ่งแกงเนาะทางนี้เฮาสิไปกะทางลงไปห้ยเลย,ย,ย,ยนี่เนาะทุกคนเฮาสิไปเมื่อนนี้กะห้าคน ไป,ไปดินน้ำแกงวันนี้กะไปกับน้องๆมาทุกคนไปกับน้อน้อยเขาเพราะค่อยกะบพี่เคยไปค่อยยังมียักทางแต่ว่าพวกเขานี้เขาเคยไปแล้วเขากะเฮากระสีได้ไปน้ำเขาเลยไหทุกคนนาะทุกคนเฮาตรงใต้โคนี้ไปผ้านั้นแล้วกะยังไปฮอตแกงวันนี้นาะทุกคนค่อยสีพาทุกคนมาเบิ่งโคที่แบบาว่าค่อยไปหน้าทุกคนนี่เราค่อยเอดโทศัท์ต๊เนาะนี่อีเมนโคน,นี้แล้วทุกคน คือแปลว่ามือนั้นน่ะเป็นว่ามือพายุเฮานะทุกคนฝนตกก็เล่นเดียวกับสามสี่มือก็ระกับน้ำกระขึ้นมาหลายนะจนเยอะโทมพังห้อยเลยกะบเอ็ทางน้ำนี่ซัดแห้งโคกัมีการเพิ่มมีการตีนิดๆน,น้อยก็เลยเอน็นจะคอยนี่เอ็โทรศัพท์ตกน้ำทุกคนเบิ่งคุยนะเฮาก็ยังมีลาบปิจืดนะทุกคนถือโทรศัพท์มาอีกเท่านึงยังคือเทีนอยู่นะนะ เนาะทุกคนทั้งทึงบุกกสีเป็นแก้งนะฮะคอยก็คือบบว่ายันยานอยู่ยทุกคนเอ้ยคอยคือเห็นตอนทุซับคอยตกน้ำมันเนาะเพราะว่ามันสูงแห้งทุกคนคัวก็แบบหาความหนาแน่นเผื่อไม่มีเลยแต่ก็พอไปได้เนาะทุกคน ทางไปหายไปหน้าของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ละยามนี้ก็ต้องพ่านโขยล้ไปอันนี้ก็สีแป้นทงหน้านะทุกคนทงหน้าทางในบ้านนี่ละฝานี้ก็สิเป็นโฮยนะคะ หลายนะทุกคนบรรยากาศยามแรๆนะทุกคนเย็นแดดก้อนอ่อนนี่ค่ะขนาดนี่เนาะทุกคนตอนนี้ค่อยกาหอดแกงละนี่เนาะทุกคนตอนนี้เห่ากาสีได้ย้างลงหน้าน้ำเน่ยังไหลแห้งอย่เนาะทุกคนเพราะว่าทรงนี้เป็นทรงหน้าฝนนี่ทุกคนฝนกระตกน้ำกระไหล นิโนทุกคนนำ้ำก็คือแปลว่าไหลแห้งอะไรนะกลังเ้าอยู่แต่มีสส้นหลงว่ามูกฮันดี้ขนะมูกฮันลงไปแีเม่นแล้วเนาะนี no. ่นะทุกคนอันนี้การแมงนโคที่เข้าใต้มาเมื่อกี้นี้เนาะนี่ทักไปทุกคน คือน้ำมีสันแห้งแต่ว่าน้ำมีสันแห้งเลยนะทุกคน่คอยห้ามาพระนี้เมื่อกี้นี่กูจุนี่ยไหลไปนำ้นำน้ำหันนะทุกคนเขามาที่น้ำกระลายต้นเต้ ตอนนี้ค่อยกะาในนัองอยู่ทั้งแคบนยทุกคนค่อยปีกลาล่งน,นะเพราะขายาน,น้ำไหลแห้งอ,อะไรดินน้ำเนี่ยมันแรงนะทุกคนจะขักมไปอีกน้อยเขาดินนะ นี่นะทุกคนมองนี่มองนี่เตือนเตืนเนี่ยค่อยก็จะยือยู่นมองนี่ละ น้ำเย็นแห้งนะทุกคนเปนตาอาบวนี้นะะน้ำเลิกแห้งนะทุกคนตอนนี้กะเป็นเวลาซีโมงแรกนะทุกคนกะห้ากะก่อนที่ค่อยสีมานี่ค่อยกะในนึ่งข้าวกวาดเทอร์ล้างโพยไปรเรียบร้อยนะทุกคนก่อนที่ค่อยสีมาดินน้ำแบบนี้กะสุดยอดลานนะทุกคนน้ำมันทั้งใสทั้งเย็น นี่เนาะทุกคนเฮาท่า็กน้อยเข่าแล้วก็มีมูเ่เขาอีกผูนนึงอยู่ฮันน่ะเพื่อดินเพื่อไปดินน้ำเข่าเฮาท่าเพื่อแล้วเฮากัสิไเดเมืรอเนาะทุกคนวันนี้กะเพราะว่าเคยสีฮอนห้ามงล่ามันขับเนาะทุกคนมือฮ่าเฮือหนะซตาและบวันนี้นี่เนาะทุกคนผ่าเดียวมอร์แล้วบันนี้กะ ตอนนี้ห้อกับผ้าเเดี่ยวมือนะทุกคนฝากกาฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กด like, แชร์เป็นกำลังใจค่อยในทุกๆคลิปต,ต่อไปในเด้่อทุกคน